สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง108อีสานบ้านนาเนาะครับผมสำหรับวันนี้จะมา อัปเดตเบิ่งไข่ของ บอนหูช้างด่างเหลืองเนาะพี่น้องนี่คือเพิ่นเริ่มงอกรากงอก ยอดขึ้นมาแล้วจาก คลิปก่อนที่ผม ลงก่อนหน้านี้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องรู้สึกว่าไข่ช้างด่างเหลืองนี่รู้สึกว่าจะงอกช้ากว่า บอนกระดาษด่างเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่าจะมีความแข็ง กว่าเนาะครับผมเป็นแข็งๆจังใดบ่รู้นี่ครับผมเป็นแข็งๆกว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมจะเบิ่งให้เบิ่งอีกใบนึงครับผมซึ่งเป็นไข่ใบน้อยกว่านี้ จะรู้สึกว่างอกช้ามากเลยครับผม นี่ครับ อีกใบนึงก็ยังใส่ตลับไว้ คือเก่าครับผมเพราะว่า เพิ่นยังบ่แทงขึ้นเนาะครับผมก็ใส่ไว้คือเก่าครับผมเห็นบ่ครับผมยังน้อยๆอยู่เลยครับผมพี่น้อง อันนี้คือไข่ใบน้อยๆที่ผมทายเกมถึงเนาะพี่น้อง อันนี้ ความสมบูรณ์ของไข่นั้นมีผลครับผมพี่น้อง ระยะเวลา อบสำคัญครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ตัดภาพ ให้เบิ่งตอนที่เพิ่นกลางใบแล้วเนาะครับผมแล้วมาอัปเดตเบิ่งใบเพิ่นว่าจะด่างสวยบ่ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ ต้นหูช้างด่างเหลืองที่เพิ่นกลางใบขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง ปรากฏว่าตอนนี้ใบเพิ่นยังอ่อน แล้วก็ยังบ่กลางเต็มใบเต็มที่ครับผมก็ยังบ่รู้ว่า จุดด่างเพิ่นนั่น จะออก ชัดหรือว่าเห็นชัดบ่ครับผมพี่น้องเพราะว่า เพิ่นจะยังเล็กๆอยู่ครับผมยังบ่ทันได้กลางเต็มใบเนาะพี่น้อง นี่ครับแต่ว่า ส่วนที่จะสังเกต เห็นได้ก็คือ ว่าเป็น หูช้างด่างเหลืองจริงบ่ก็คือนี่แหละครับผมจุดที่เป็นออกเหลืองๆแล้วก็ สะดือเพิ่นก็จะมีความลึกเห็นบ่ครับผมพี่น้องสะดือตรงนี้เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นใหญ่เปรียบเทียบเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เห็นความลึกของสะดือเพิ่นบ่ครับผมตรงนี้เขาเรียกสะดือเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นช้างด่างเหลืองที่รุ่นสายรุ่นครับผม ก็จะเห็นว่าเพิ่นเปิดสีเหลืองเห็นบ่ครับผม จุดสีเหลืองตรงป้ายตรงหูเพิ่นครับผมตัวนี้เป็นจุดสำคัญเด้ครับผมถ้าผู้ใด มีช้างรุ่นถ้าตัวนี้เปิดขึ้นมานั่นแสดงว่าเป็นต้นหูช้างด่างเหลืองที่มีเชื้อด่างครับผม ครับ ให้เบิ่งลักษณะใบเพิ่นกะ มีรุ่นเนาะพี่น้องมีรุ่นไปเรื่อยๆครับผม ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งพิเศษเด้อมื้อนี้ครับผมพิเศษก็คือ ครับ เทคนิคการปลูกนี่ครับผม นี่ครับ ตาเพิ่นน่ะเริ่มแตกหน่อแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับเราจะฝังเงาลึกครับผมพี่น้อง อันดับแรกเนาะครับผม อันดับสองก็คือเราเอาสแฟกน้ำมอดนี่ครับผมเห็นบ่ครับผม เนี่ย เอาสแฟกน้ำมอดมาหุ้มบริเวณเงาเพิ่นไว้เพื่อให้มีอากาศ ไปเลี้ยงบริเวณเงาเพิ่นนั่น นี่ครับ เห็นบ่ครับผม เราจะปิดเอาสแฟกน้ำมอดปิดไว้อย่างซี่ครับผมนี่ครับ นี่ผมจะมาบอกรายละเอียดเลยได้ครับผมคือ คนที่ติดตามช่องผมนั่นจะได้เป็นประโยชน์ไปนำนี่ครับ หูช้างด่างเหลืองนั่นเพิ่นจะห่วงค่อนข้างที่จะห่วงไข่ครับผมเพิ่นจะ การลื้อที่ผมสังเกตมาหลายๆเจ้าแล้วจะบ่ได้ไข่หลายแต่ว่า จะแทงตาหนอเร็วครับผมนี่คือข้อดีข้อเด่นของมันครับผม ถึงเพิ่นจะแพงก็จริงอยู่แต่ว่า ถ้าเราสามารถที่จะ รู้วิธีการเนาะรู้วิธีการที่จะเพิ่มผลผลิตนั้นจะได้เปรียบครับผมพี่น้อง จะได้เปรียบหมายความว่าเราจะได้คืนทุนเร็วครับผมพี่น้องไม่ต้องไปเลี้ยงเป็นปีเป็น หลายปีไปครับผมพี่น้อง ประมาณจัก 2-3 เดือนครับถ้าเรา ทำหน่อมันขายได้ก็ หน่อแรกผมคิดว่าจะคืนทุนแล้วนะครับผมพี่น้อง สำหรับ ต้นที่เป็น ช้างลุ้นอย่างซี่ก็เป็นทางเลือกนึงเพราะว่าตอนนี้ราคาช้างเพิ่นขยับไปไกลแฮงเนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับไข่นั่นก็ผู้ใดอยากลงทุนก็ตอนนี้ ไข่เพิ่นนั่นราคาโดดไปแฮงพี่น้องให้พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมนี่ครับ ว่าอัปเดตเบิ่งพรุ่งนี้ก่อนครับผมให้มันเปลี่ยนสีสันวันนะให้สดใสขึ้นก่อนครับผมให้ชัดเจนกว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมขอตัดภาพไป สำหรับวันนี้ครับผมจะมาอัปเดตเนาะ อัปเดตวันถัดมาที่ ผมทำการ ถ่ายทำจากวันก่อนเนาะครับผม ซึ่งผมรอให้ใบเพิ่นกลางดีก่อนแล้วก็ จะมาให้ชมเบิ่งรายละเอียดของเพิ่นเด้อพี่น้องสำหรับ บอนหูช้างด่างเหลืองที่ผมเอฟไข่มาเนาะพี่น้องไข่ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงมากๆนี่ครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมไปนำกันเด้อพี่น้องครับผมที่ผมเอฟเป็นไข่มาเลยก็เป็นช้างลุ้นมาเนาะพี่น้อง นี่ครับ จะให้เบิ่งรายละเอียดเพิ่นว่า ทุกท่านจะเห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็นบ่ครับผมก็คือ ตอนนี้ผมเห็นว่าเพิ่นเป็นด่างหาบครับผมพี่น้อง ซึ่ง เป็นลายที่ทุกคน ที่เล่นเกี่ยวกับ ไม้ด่างเนาะพี่น้อง เป็นพิมพ์นิยมได้พี่น้อง ซึ่งการเรียกหาเพิ่นก็จะบอกว่าเป็นลายเทพเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นลายเทพตั้งแต่งอกขึ้นมาจากไข่เลยพี่น้องการการันตีว่านี่คือเป็นด่างเทพด่างที่ทุกคนตามหาอยู่เนาะ อันนี้ผมภูมิใจสุดๆเลยครับผมเพราะว่า ผมเพิ่งเพาะ ไข่ช้างใบแรกก็ได้ ด่างหาบออกมาเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับจะให้เบิ่งข้างๆก็ได้ครับผมพี่น้องจะเห็นว่าสีเพิ่นตัดกันเด้อพี่น้องนี่ครับ เห็นป่ะครับฝั่งหนึ่งสีเขียวอีกฝั่งหนึ่งสีเหลือง เนี่ย บ่แม่นสะท้อนแสงได้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งหลายๆมุมไปพร้อมๆกันครับผมนี่ครับ เห็นป่ะครับ ซึ่งใบนี้เพิ่นยังบ่ทันแก่เต็มที่ครับผม ถ้า เห็นตัวจริงรายละเอียดเพิ่นก็จะมี นี่ครับ เป็นสีเขียวแทรกบริเวณเหลืองนี่ครับผม นี่ครับสีเขียวแทรกบริเวณเหลืองนี่ซึ่งเป็นลายที่ คล้ายๆลายวากิวครับผมแต่ว่าอันนี้เพิ่นยังบ่แก่เนาะครับผมพี่น้องกันเลยอยากมาถ่ายทำให้เบิ่งก่อน แล้วก็ผมก็จะทำการย้ายลงดินครับผมพี่น้อง ย้ายลงดินก็อาจจะบ่ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผมเพราะว่า ต้องใช้สองมือเนาะครับผมจะได้ถนัดเนาะครับผมจะ ต้องระวังนิดนึงครับผมเพราะว่า รากเพิ่นค่อนข้างที่จะบอบบางครับผมพี่น้อง นี่ผมจะ ทำการ ย้ายลงดินครับผมนี่ครับ เอาเดี๋ยวจะมาพามาเบิ่งไอ้ อีกต้นนึงครับผมอีกต้นนึงอีกไข่อีกใบนึงที่ผมท้ายเกมได้ครับผม นี่ครับ ไข่อีกใบนึงนั่นยังกำลังเพิ่งงอกครับผมเพิ่งงอกเลยก็ กำลังจะแทงใบอีกประมาณสัก 2-3 วันนี่ครับผมแต่ว่า ตัวนี้ผมจะบ่ได้รอให้ รอกลางใบครับผมเพราะว่า มันจะรอ อีกประมาณ 2-3 วันคิดว่าจะกลางใบแล้วพี่น้องไข่ใบเล็กๆนี่ก็ปรากฏว่างอกเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่ รุ่นเนาะเกี่ยวกับหูช้างด่างเหลืองครับผมนี่ครับจะเป็นเห็นเป็นเหลืองๆออกมาแล้วครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็มีชิดรุ่นคือกันครับผม อันนี้การเอฟไข่ บ่อนต่างๆที่เป็นสายรุ่นนั่นก็ มีชิดออกเขียวออก ด่างเหลือง หรือว่าออกเผือกส่วนมากก็บ่ค่อยออกเผือกปานใดครับผมถ้าเป็นหูช้างด่างเหลืองครับผมจะไปออกเขียวซะมากกว่าครับผมอย่างเช่นต้นนี้ครับผมซึ่งผมเอฟมานั่นก็ เป็นต้นแล้วแต่ว่าเป็นช้างรุ่นแต่ว่า ราคาเพิ่นจะค่อนข้างที่จะถูกลงมาเนาะพี่น้อง อันนี้มันจะป้ายตรงบริเวณแค่หูแค่นั้นเองครับผมพี่น้องนี่ครับ ตรงบริเวณหูนั่นก็ จะเป็นการป้ายหรือว่าการเปิดเนาะพี่น้องภาษาเรียกเพิ่นครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆของหูช้างด่างเหลือง ที่เป็นสายลุ้นเนาะพี่น้องแต่ว่าข้อดีของเพิ่นก็คือ เพิ่นจะใหญ่เร็วไหมพี่น้องอันนี้ เอฟมาในราคาที่ถูกกว่า ไอ้ที่เป็นไข่เด้พี่น้อง แต่ว่าข้อดีของเพิ่นก็คือนี่ครับผม เพิ่นจะออกหน่อเร็วครับผมพี่น้องอันนี้ก็ใช้ระยะเวลา พอๆกันครับผมประมาณ20กว่าวันคือกันเนาะครับผมที่ผมเพาะไข่นั่นก็ประมาณ20กว่าวันเด้อพี่น้อง เกิดบ่ได้สงสัยว่าเพาะไข่ประมาณกี่วันเนาะจึงงอกแต่ว่ารู้สึกว่าจะ งอกช้ากว่า บอนกระดาษด่างพี่น้องบอนกระดาษด่างมันจะงอกเร็วครับผมเห็นบ่ครับผมพี่น้อง เห็นบ่ครับ หน่อเพราะนั่นอีกประมาณ 2-3 วันก็จะแทงขึ้นมาแล้วครับผมเพราะว่า ผมสังเกตมา ได้ประมาณจัก 2-3 วันเพิ่นก็พัฒนาการแทงขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับผมมีอีกหน่อหนึ่งครับผมพี่น้อง นี่ ข้อดีของการเป็นต้นมาเพื่อจะแทงหน่อเร็วครับผมพี่น้องถ้าเป็นต้นด่างก็คือจะคืนทุนเร็วครับผมพี่น้อง ต้นนี้เพิ่นจะมีไข่อยู่ข้างล่างอีกใบหนึ่ง ซึ่งยังบ่แก่ผมก็เลยบ่ทำการแคะออกมาครับผมพี่น้องแต่ว่าผมบ่ ขอทำการลื้อออกมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนนะครับผมพี่น้อง เนี่ยแต่ว่าผมจะมาบอกสูตรการปรุงดินเนาะพี่น้อง แล้วก็บอกสูตรที่ ทำยังไงให้เพิ่นงอกหน่อเร็วเนาะพี่น้องตามไปอยู่ในคลิปไปเด้อพี่น้องนี่ครับก็คือ เราอ่ะจะต้องโผล่เงาขึ้นมาอย่างซี่ครับผมลักษณะขึ้นโคนเนาะพี่น้อง แล้วก็จะเอาสแฟกน้ำมอดครับผมนี่ครับสแฟกน้ำมอดนี่ปกคลุม เพื่อ รักษาความชุ่มชื้นเนาะพี่น้อง เราจะต้องรักษาความชื้นให้เหมาะสมครับผมพี่น้องอย่าให้อันนี้แห้งมากเกินไปแล้วก็อย่าให้เปียกมากเกินไปครับผม นี่ อากาศสัมผัสตรงบริเวณหน่อตาเพราะนั้น จะทำให้งอกเร็วครับผมเห็นบ่ครับผม นี่ครับ ทำประมาณนี้ก็ได้ครับผม นี่ สำหรับดินที่ ผมปรุงในการปลูกครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายที่เดียวเลยครับผม อันนี้จะมี เป็นหน้าดินครับผมแล้วก็มีไอ้เป็นหน้าดินที่มีฟางครับผมจะเห็นเศษฟางบ่ครับผมนี่ครับ เศษฟางเข่าของนี่แหละครับผมซึ่งกำลังเปื่อย เศษฟางเข่าตั้งแต่ปีที่แล้วนี่เอามาผสม ครับผมแต่ว่าต้องเอาตรงที่มันเปื่อยย่นหน่อยเด้อพี่น้อง ตรงที่เอามือบี้แล้วก็ ขยายออกมาได้ครับผมพี่น้อง ซึ่ง เป็นดินแถวหน้าดินครับผม ผมจะเอาหน้าดินหลายๆที่ครับผม มาผสมกันแล้วก็เอามูลสัตว์เก่าเล็กน้อย ตรงนี้สำคัญครับผมบางคน คิดว่าเป็นอย่างคือต้องเอามูลสัตว์เก่าเพราะว่า มูลสัตว์เก่านั่นก็ ประมาณ3 เดือนขึ้นครับผมจะเอามาใส่เพราะว่า มันจะมีเชื้อราครับผมพวก มูลสัตว์ก็ได้ มูลสัตว์เก่าจะต้อง ถ้าเป็นไปได้อย่าเอามูลสัตว์ที่ยังบ่ย่อยสลายดีเด้อครับผมพี่น้องมาใส่เพราะว่า อาจจะเกิดเชื้อราอาจจะเป็นผลร้ายต่อต้นไม้เราได้ครับผมพี่น้อง ซึ่งอันนี้คือต้นแรกของผมครับผมแล้วผมรักมากๆเลยครับผม อันนี้ผมจะขอ ปลูกไปอีกสักพักก่อนครับผม อันนี้ก็แปลกอย่างนึงคือมีคนถามชื่อผมอยู่ด้วยครับผมพี่น้อง ถามซื้อเป็นประจำเลยครับผมแต่ว่ายังบ่ทำการแบ่งขายเด้อพี่น้องเพราะว่า ต้องรอให้ ตาหน่อนั่นเกิดหรือว่า ทำขยายพันธุ์ไว้อีกจังน้อยเนาะพี่น้องทำจำนวนอีกจังน้อยครับผม พร้อมที่จะแบ่งเดี๋ยวผมจะ ลองเบิ่งว่าผู้ใดจะเป็นผู้ที่ แบ่งได้ไปครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็ ช้างรุ่นเนาะพี่น้องช้างรุ่นนี่ก็ผมค่อนข้างที่จะห่วงครับผมมีคนเคยมา ถามมึงแล้วแต่ผมก็เสนอราคาไปแพงๆเลยครับผมเพราะว่าผมบ่อยากขายเนาะ สำหรับคนที่สนใจเด้อครับผมเกี่ยวกับ หูช้างด่างเหลืองครับผมถ้าผู้ใดมีงบบ่หลายก็ เอาคือผมก็ได้ครับผมไปเอฟ ทั้งไข่มาเลยก็เอาเอฟไอเป็นต้นมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกันเบิ่งครับผมสำหรับการตัดสินใจนั่นก็ให้ท่านผู้ชมนั่น ลองพิจารณาเอาครับผมว่าจะเอฟไข่ หรือว่าเป็นเอฟเป็นสายรุ่นมาก็ได้ครับผม แล้วแต่ว่าทั้งสองอย่างนี้ทุกวันนี้ณปัจจุบันนี้ครับผมรู้สึกว่าราคา จะไปไกลมากเลยครับผมพี่น้องราคานี่โดดแฮงครับผม เพราะว่า ความนิยมของคนเนาะดาราเพิ่นก็เล่นเนาะพี่น้อง ก็เลยทำให้ราคานั่นโดดไปไกลแฮงครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ ลองเบิ่งครับผมเราไปลอง เอฟลองหาเบิ่งพี่น้องว่า เราจะมักแบบเป็นไข่นี่ก็จะวัดดวงอีกทีนึงครับผมว่าจะ ออกมาด่างสวยอย่างนี้หรือว่าจะออกมาเป็นสายรุ่นอย่างนี้ครับผมไข่เด้ครับผมมันไม่ได้ด่างทุกต้นครับผมสำหรับ ไข่เนาะครับผมก็ลองเบิ่งครับผมถ้าพอดีมีทุนหลายครับผมก็ลองไปเอฟ ที่เป็นใบจะซี่มาแล้วครับผม แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเอาการเห็นจากเพื่อนไล่สดเห็นจาก กลุ่มเนาะพี่น้อง นี่ครับแต่ว่าพอดี ไปหาแหล่งที่บ่แพงมากนักที่เพิ่นลื้อ ในต้นเพิ่นเห็นแล้วก็จัดมาเลยเด้อพี่น้องครับผม จัดมาเลยครับผมมาแน่นอนครับผมกระแสตัวนี้ จะเป็นสิ่งที่คนตามหาต่อไปครับผมพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ก็ดังพอแห้งแล้วครับผมตัวก้อนนี้ก็ราคาบ่แพงปานนี้ครับผมพี่น้อง เอาหวังว่าคลิปนี้เนาะก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับไม้ด่างชนิดนี้เนาะพี่น้องไม้มงคลต่างๆก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะได้เวลาสมควรแล้วโปรดติดตามช่อง108อีสานบ้านนาเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ